สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีลบคุกกี้และแคชรวมถึงข้อมูลส่วนตัวขณะเข้าชมเว็บไซต์ต่างๆผ่าน Facebook อันดับแรกเข้าไปที่แอป Facebook ปึ๊บ หลังจากนั้นแตะที่รูปโปรไฟล์ของเราหรือว่ารูปเมนู3ขีดหรือรูปเมนู4จุดด้านบนขวามือตรงนี้นะครับแตะเข้าไป แล้วมาแตะรูปเมนูนะครับเมนูรูปฟันเฟืองตรงนี้เลยหรือว่าการตั้งค่านั่นเองแตะเข้าไป หลังจากนั้นก็มาแตะการตั้งค่าโปรไฟล์ ปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้เราก็ปัดขึ้นนะครับปัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่ออยู่ตรงสื่อและผู้ติดต่อ ให้มาแตะสื่อและผู้ติดต่อตรงนี้ ปึ๊บ พอเข้ามาแล้วก็มาแตะการตั้งค่าเบราว์เซอร์ ตรงนี้เลยฮะปึ๊บ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมมาดูหัวข้อตรงนี้ครับการเลือกดูข้อมูล แล้วมาดูตรงนี้ครับ ล้างคุกกี้และแคชในอุปกรณ์ของคุณจากเว็บไซต์ที่คุณเข้าชมขณะใช้เบราว์เซอร์ Facebook บนมือถือ ก็หมายความว่านะครับล้างคุกกี้และแคชรวมไปถึงข้อมูลส่วนตัวของเราขณะเข้าชมเว็บไซต์ต่างๆผ่านเบราว์เซอร์ Facebook นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ถามว่าเจ้าตัวคุกกี้นี้คืออะไร เจ้าตัวคุกกี้นี้ก็คือตัวที่คอยจดจำข้อมูลส่วนตัวต่างๆของเราขณะที่เราเข้าชมเว็บไซต์ต่างๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่าน นะครับหรือว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับหรือจะเป็นหมายเลขในส่วนของบัตรประชาชน หมายเลข รหัสต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับบัตรเครดิต ธุรกรรมทางการเงินอะไรต่างๆถ้าเกิดมีการสอบถามและเรากรอกรายละเอียดพวกนี้เข้าไป บางครั้งนะครับอาจจะเป็นอันตรายต่อข้อมูลส่วนตัวของเรา ในส่วนนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเจ้าตัวคุกกี้ ถ้าหากว่าเราต้องการไม่อยากให้เจ้าตัวคุกกี้นี้นะครับเก็บ ข้อมูลส่วนตัวของเราไว้นะครับในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆที่เราเคยเข้าชมนะครับเราต้องการที่จะลบออก นะครับก็มีวิธีง่ายๆนะครับให้คุณผู้ชมนะครับถ้าอยากที่จะลบข้อมูลส่วนตัวของเราออกในส่วนของการเข้าชมเว็บไซต์ต่างๆให้คุณผู้ชม มาแตะตรงนี้เลยนะครับนะฮะลบข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับผม ถ้ามั่นใจแล้วนะครับอยากจะลบก็แตะไปที่ลบข้อมูลครับ ปึ๊บ นะครับมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาว่าวันนี้เวลาเท่านี้นะเราทำการล้างคุกกี้และแคชเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีวันนี้ <laughs> จะมีวันที่และเวลาบอกเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะป้องกันนะครับ ในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของเราโดนแฮ็กนะครับในอีกวิธีหนึ่งนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็จะช่วยเราในเรื่องของความปลอดภัยในข้อมูลของเรารวมไปถึงนะครับคืนพื้นที่ขยะไม่ใช่สิ ลบแคชก็คือหมายถึงว่าคืนพื้นที่มือถือให้กับเราอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับคุณผู้ชม ในส่วนนี้คุณผู้ชมก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ นะครับผม และนี่ก็คือวิธีลบคุกกี้และแคชรวมถึงข้อมูลส่วนตัวขณะเข้าชมเว็บไซต์ต่างๆ ผ่าน Facebook นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ